ไปเดินเดินเดินกลับบ้านเลยครับ
บ่ กลับ
พามาดูข้าวนะครับ วันนี้พามาดูข้าวอย่าไปจับเขาอย่าไปกลับเขาอีก มาดูข้าวงามๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนซ่อนห่วงเข่าเด้ อันนี้ข้าวเจ้าดอกจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งเขา เขาอยู่หน้าแม่ป้า ข้าวกำลังงาม จักหน่อยกับพ่อเกี่ยวเหรอจ้ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าพี่น้องเด้อ พามันยางเบิ่งชมเขา พี่น้องสะอ่อนบ่เขาหน้าเพิ่นงามงาม นี่ละห่วงใหญ่ๆกำลังสิพ่อเกี่ยวจ้ะพี่น้อง เขางามอีหลี แต่ว่าลางห่วงก็เป็นปุ่มๆเนาะบ่คือห่วงข้าวเจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นเขาอิหยังมันข้าวผสมบ่นี่ฟังทางนี้ อันหน้าคนละเจ้า อะไรครับ ห่วงใหญ่ดีดีพี่น้อง ห่วงเขา ทางนี้ข้าวเจ้า ไปเดินเดินแม่พากลับบ้าน พาหลานมาเล่นทงไฮทงหน้าจ้ะพี่น้อง
อันนี้อะไรอ่ะ
หืม
มีขนยาวๆมีหนวดยาวๆ
อะไร อะไรมีหนวดยาวๆ
อันนี้อ่ะ
อืม
มันมีหนวด
ครับ
ยาวๆมันมีหนวดยาวๆ
ไปไปเดิน ครับเดินเดินดูโอ้ย
หรือว่า มันมี
คุณพี่น้องสะอ่อนมาห่วงเขางามงามเนาะ
วัว นี่
ช่วงนี้เป็นชื่อช่วงนั้นฤดูเก็บเกี่ยว
นี่ มันเป็นวัวชนกันนะ
พี่น้องเขาก็สิเตรียมตัวเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ
แม่มันเป็นวัวชนกันนะนั่น
ครับครับ
ดู ถ้าจุกพูดไหน
อ่อนซ่อนพี่น้องไม่ต้องห่วงยาก ห่วงใหญ่ใหญ่ ห่วงเขา งามคัก งามจนโตนพี่น้องเอ้ยจนว่าเป็นโรค งามหลายจนว่าเป็นโรค เขาเขาผสมพี่น้องลางอันก็เขียวอันสูงๆนี่เขียว ครับไปเดินเดิน ครับ